ทำให้รัสเซียเกือบจะได้เป็นเจ้าของพื้นที่ 30%ของสหรัฐอเมริกา ก่อนปี 1867 รัสเซียไม่ได้เป็นเจ้าของแค่阿拉สกาเท่านั้น พวกเขามีแผนที่จะขยายอาณาเขตลึกเข้าไปในอเมริกาเหนือ โดยนักสำรวจชาวรัสเซียได้อพยพลงไปทางใต้ จาก阿拉สกาไปยังพื้นที่ปัจจุบันนั่นคือแคลิฟอร์เนียและโอเรกอน พวกเขาได้สร้างป้อมปราการรอสในพื้นที่ทางตอนเหนือห่างจากซานฟรานซิสโกเพียง 145 กิโลเมตร โดยจักรวรรดิรัสเซียต้องการสร้างอาณานิคมขนาดใหญ่ทอดยาวจาก阿拉สกาไปจนถึงชายฝั่งแปซิฟิก ลองนึกภาพประชากรพูดภาษารัสเซียในซีแอตเทิลหรือลอสแองเจลิสในปัจจุบัน แต่แล้วทุกอย่างก็เปลี่ยนไป เมื่อรัสเซียอยู่ในสภาวะล้มละลาย หลังสงครามไครเมีย และต้องการเงินฟื้นฟูเศรษฐกิจอย่างมากทำให้รัสเซียตัดสินใจขาย阿拉สกาให้กับสหรัฐอเมริกา ในราคาเพียง 7.2 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งเท่ากับ 150 ล้านดอลลาร์ในปัจจุบัน โดยชาวอเมริกันต่างเรียกช่วงนั้นว่าความโง่เขลาของซีวารัฐมนตรีกระทรวงต่างประเทศของสหรัฐอเมริกา ที่ตัดสินใจซื้อ阿拉สกา การตัดสินใจทางการเงินเพียงครั้งเดียว เปลี่ยนอนาคตของอเมริกาเหนือไปอย่างสิ้นเชิง แล้วจะเป็นอย่างไร ถ้ารัสเซียยังคงขยายอาณาเขตต่อไปแทน